สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการใส่ใบตัดกระเบื้อง หรือว่าใบตัดเพชรนะครับ ให้ถูกต้องทั้งทิศทางแล้วก็วิธีการใส่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูใบตัดเพชรหรือว่าใบตัดกระเบื้องกันก่อนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบเนี้ยจะเรียกว่าใบตัดแบบธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีอีกสองรูปแบบก็จะมีใบตัดแบบเทอร์โบ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นใบตัดแบบเรียบนะครับ ซึ่งทั้งสามแบบเนี่ยก็เอาไว้ตัดกระเบื้อง ตัดหิน ตัดปูนต่างๆนะครับ ได้ดีเหมือนกัน วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการในการดูอยู่สองแบบด้วยกัน แบบแรกนะครับ เวลาเราไปซื้อมาเนี่ย ใบใหม่ๆนะครับ เราจะสังเกตเลย มันจะมีลูกศรนะครับ บอกทิศทางที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างใบที่ผมซื้อมานะครับ นะครับ จะมีลูกศรชัดเจนเลย ด้านหลังก็มีเช่นกันนะครับ นี่ครับ มาทางนี้ อันนี้ก็มาทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใบเนี้ยเวลาจะใส่นะครับ เราก็มาดูตรงหินเจียของเรานะครับ เนี่ยตรงส่วนหัว จะบอกทิศทางในการหมุนของหินเจียเรานะครับ เราก็ใส่ให้มันตรงทิศทางหรือว่าให้มันถูกทางกันนะครับ ลูกศรชี้ไปทางนี้นะครับ ตัวนี้ก็ชี้ไปทางเดียวกัน ลักษณะเวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เอาสติกเกอร์ ใส่เข้าไปด้านใน อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีบางใบตัดนะ ที่ว่า ลูกศรมันไม่ได้ชี้มาทางนี้ อย่างอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมครับ สติกเกอร์อยู่ตรงนี้ ลูกศรก็ชี้ไปทางนี้ แต่ว่ามันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมเคยเห็นอยู่นะ อาจจะอาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับ ที่ลูกศรจะชี้ไปอีกทางหนึ่ง อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมยกมาให้เห็นเนี่ย เห็นไหมครับ ลูกศรมันจะชี้ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าลูกศรชี้ไปอีกทางหนึ่งการที่เราเอาสติกเกอร์ใส่เข้าไปด้านในมันก็ไม่ถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้นแล้ววิธีการที่หนึ่งนะครับ ที่จะมานำเสนอก็คือ ดูทิศทางของลูกศรแล้วก็ใส่ให้ถูกต้องให้มันตรงทิศกับหินเจียของเรานะครับ อย่างตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ หินเจีย มีทิศทางบอกชัดเจนนะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าใบตัดเพชรหรือว่าใบตัดกระเบื้องของเราเนี่ยถูกใช้งานมาสักพักหนึ่ง ลูกศรเอ่ยสติกเกอร์เอ่ยหายหมดแบบนี้เราจะทำยังไงถึงจะรู้ได้ว่าควรใส่ไปทิศทางไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวิธีที่สองนี่แหละนะครับ วิธีที่สองนะครับก็คือให้สังเกตเม็ดของกากเพชรนะครับอย่างตัวนี้นะครับผมเอาใบใหม่ๆมาให้ดูกันก่อนนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ ก่อนอื่นดูทิศทางของลูกศรนะครับเราจะมาสังเกตเม็ดกากเพชรนะครับมันจะมีส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางนะครับอันนี้ที่เป็นจุดดำๆนี่คือส่วนหัวนะครับและหางมันจะลากมาทางนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับทิศทางการหมุนก็จะหมุนไปทางนี้นะครับ นะครับหมุนไปทางลูกศรนี่แหละครับ มันจะต้องเอาส่วนหัวของกากเพชรนะครับเข้าปะทะกับชิ้นงานนะครับถึงจะถูกต้องอ่ะอันนี้คือถ้าเป็นแบบใหม่จะเห็นได้ชัดนะครับอันนี้เรามาดูแผ่นเก่าที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับก็พอจะเห็นอยู่นะครับนี่ ถึงแม้อาจจะไม่ค่อยชัดเหมือนตัวนั้นนะครับแต่พอจะเห็นอยู่หัวจะอยู่ทางทิศนี้นะครับ แล้วก็หางจะลากยาวมาทางนี้ ใส่อันนี้เข้าไปนะครับใส่ลูกศรเข้าไปมันต้องมาทางนี้นะครับดู หัวมันจะอยู่ทางนี้นะครับหางลากมาทางนี้ดังนั้นเราก็จะได้ทิศทางแล้วครับว่าเราจะใส่ทางไหนนะครับ อันนี้คือวิธีทั้งสองแบบว่าจะใส่ไปที่ทางไหนนะครับทีนี้เรามาดูการใส่เข้าไปกับหินเจียบ้างนะครับเอาตัวสีแดงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็หมุนฝาประกับออกมาก่อนนะครับ หมุนออกมาเสร็จร้อย เอาใบใส่เข้าไปนะครับอย่างตัวนี้หันมาทางนี้เราต้องคว่ำหน้าลงนะครับมันจะหลวม ใส่ได้ไม่พอดีนะครับ เขาเลยแถมแหวนมาให้ตัวหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นแหวนที่แถมมานะ แล้วก็เอาแหวนใส่เข้าไปก่อนนะครับมันจะลงล็อกพอดีนะครับ แล้วก็ใส่ใบเข้าไปนะครับ มันจะใส่ได้พอดีเลยแล้วก็หมุนนี่เข้าไป จัดการขันใบเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับนี่ กรณีถ้ามันไม่มีแหวนแถมมานะครับเราก็ใช้วิธีการนะครับพลิกกลับเลย นะครับ พลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็กลับหัวมันลง เอาใบใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะลงล็อกมันพอดีเราก็เอาตัวนี้หมุนใส่เข้าไป ขันซะ เนี่ยครับมันก็จะแน่นเลยไม่มีปัญหาแล้วครับ ลองดูอีกตัวหนึ่งว่ามันจะใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะ สมมติว่าไม่มีแหวนนะครับ นี่ครับก็จะหลวมๆ กลับด้านเลยครับ แล้วก็ใส่ใบเข้าไปเลยนะครับ มันจะลงล็อกมันพอดีเลยนะครับ ใส่ ประกับด้านบนเข้าไป ล็อกใบ แค่นี้ครับจบ สำหรับการใส่ใบนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านบ้างนะครับที่สงสัยว่าเวลาเราจะใส่ใบตัดกระเบื้องหรือว่าใบตัดเพชรเนี่ยมันจะต้องใส่ไปทิศทางไหนนะครับ ก็พอจะได้แนวทางแล้วนะครับวิธีการแรกก็สังเกตที่ตัวใบนะครับ ว่าหันไปทิศทางไหน วิธีที่สองก็ดูในส่วนของหัวของกากเพชรนะครับว่ามันหันไปทิศทางไหนนะครับถ้าหันไปทิศทางไหนก็ลูกศรก็จะชี้ไปทางนั้นนะครับผม อ่ะโอเคครับผมถ้าชอบใจถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญฝากกดติดตามบวกกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจากช่องเราท่านจะได้ไม่พลาดกันขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมสวัสดีครับ